อดีตรัฐมนตรีนะหลายท่านเนี่ย คงคิดถึงบทบาทก่อนหน้านี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์คนที่ประกาศในสภาไง
ค่ะ
ไอ้พรรค ส้มเนี่ยมันตั้งขึ้นมาเพื่อล้มล้างการปกครองหรือไงจำได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ลาออกจากรัฐมนตรีไปแล้วปรับครม.ใหม่ก็เป็นลูกสาว
อืม
นะนี่คือบรรยากาศปีใหม่ฮะ นะปีใหม่ 2568 ยังคงจัดงานต่อเนื่อง ที่อุทัยธานีที่พื้นที่อำเภอบ้านไร่อำเภอห้วยคดนะสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆนะ คือคนในพื้นที่บอกว่าแกทำอย่างนี้มา เป็น10 ปีแล้ว
อืม
นะคือแจกของ
แต่คนไม่ค่อยรู้นะคะ
นะคนในพื้นที่เนี่ยรู้
เออ
นะคนที่อื่นจะไม่รู้นั่นคือเหตุผลว่าเฮ้ยภาพลักษณ์ดูเป็นนักเลงผู้มีอิทธิพลแล้วทำไมคนอุทัยเป็นเรื่องได้ยังไง
แต่ ค่ะก็แบบนี้ไงมีด้านนี้
เป็นแบบนี้ นักการเมืองไทยเราหลายพื้นที่ก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
นะจะเรียกว่าเป็นภาษาวิชาการก็เป็นระบบอุปถัมภ์ก็สุดแท้แต่จะเรียกนะแต่มันคือความจริงของบ้านเมืองเรา นะแล้วถามว่าคนได้ไปก็ได้ประโยชน์ไหมก็ได้ประโยชน์มีปัญหาอะไรก็ปรึกษานะเข้าไปช่วยเหลือนะ
อืม
แล้วก็ยังได้มีการพูดนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ
โน่
เดี๋ยวลองฟังคุณชาดานิดหนึ่งฮะ
รักใครรักยาก แต่ถ้ารักแล้ว คนอุทัยโตโน่รักใครรักยากนะครับแต่ถ้ารักแล้วก็รักเลยเหมือนกันนะครับผมจะบอกให้ฟัง
ในบรรยากาศนะช่วงงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ